ภาวะไตวายเรื้อรังนะคะ หรือไตวายเฉียบพลันแตกต่างกันอย่างไรแล้วเราป้องกันได้ไหมนะคะ รอยโรคตัวนี้เป็นปัญหาสำคัญของร่างกายนะคะว่าไตมีหน้าที่ขับสารพิษและของเสียออกจากร่างกาย และถ้าไตเสื่อมหน้าที่นะคะ โดยมีระยะความเสื่อมเป็น 5 ระยะทั้งหมดนะคะ ก็คือในระยะที่5เนี่ยก็คือไตก็จะทำงานกรองของเสียหรือขับสารพิษนะคะ หรือน้ำที่เกินออกจากร่างกายไม่ได้เลยนะคะ และก็จะกดอาการดังนี้นะคะ ก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนอ่อนแรงเบื่ออาหารน้ำหนักก็ลดนะคะ นอนก็ไม่หลับผิวแห้งคัน กล้ามเนื้อเป็นตะคริวตอนกลางคืน ปัสสาวะลดลง ตัวบวมตาบวมนะคะ น้ำท่วมปอดหายใจไม่ถนัดนอนราบก็ไม่ได้ มีภาวะความดันโลหิตสูง มีภาวะซีด มีภาวะเลือดจาง แล้วก็ถึงขั้นหมดสติได้นะคะ ซึ่งน้ำเข้าและน้ำออกไม่สมดุลกันเนี่ยตัวจะบวมอยู่แล้ว ไตวายแบ่งออกเป็น2ประเภท ประเภทที่1ก็คือไตวายเฉียบพลันนะคะ ซึ่งมีการสูญเสียการทำงานอย่างเฉียบพลันนั่นเองนะคะ โดยเกิดจากสาเหตุของการติดเชื้อในกระแสโลหิต โรคในทางเดินปัสสาวะ หรือการได้รับสารพิษ การรับประทานยามากเกินไปหรือยาเกินขนาดนะคะ ต่อมาประเภทที่2ก็คือไตวายเรื้อรัง เป็นประเภทที่ไตเนี่ยสูญเสียความสามารถในการทำงานนะคะ แต่เริ่มจากค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ และก็ คงสภาพนะคะ คือไม่สามารถรักษาให้กลับมาทำงานตามปกติได้อีกนะคะ โดยไตเนี่ยมีไตวายเรื้อรังเนี่ยเกิดจากสาเหตุของโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคอ้วนนะคะ หรือมีอาการอักเสบของไต มีโรคถุงน้ำในไตนะคะ ต่อมานะคะ การวินิจฉัยก็จะต้องตรวจหาค่าในปัสสาวะนะคะ ก็คือมีค่าโปรตีนและเม็ดเลือดแดงในปัสสาวะนะคะ เพราะว่าปกติถ้าไตทำงานดี ทั้งโปรตีนและเม็ดเลือดแดงก็จะไม่ขับออกมาในปัสสาวะเลยนะคะ ต่อมาตรวจเลือดก็คือค่าครีเอตินินนะคะ แล้วก็ค่าการทำงานของไตนะคะ ในการกรอง ใน1นาทีนะคะ ที่เรียกว่า GFR แล้วก็มีตรวจอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นอัลตราซาวด์หรือตัดชิ้นเนื้อไปตรวจนะคะ ซึ่งค่า GFR ปกติก็จะคือ 90 มิลลิลิตรนะคะ ต่อนาทีนะคะ การกรองของไตนะคะ ต่อมาก็คือแนวทางการแก้ไขภาวะไตวายก็จะมีด้วยการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมนะคะ ก็คือนำ เลือดนะคะของเราเนี่ยออกไปฟอกที่เครื่องไตเทียมนะคะ แทนไตนั่นเองนะคะ ก็จะมีการกำจัดของเสียปรับสมดุลเกลือแร่แล้วก็กรดด่างจนกลายเป็นเลือดดีก่อนจะนำเลือดกลับมาสู่ร่างกาย ขั้นตอนต่างๆเขาใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมง แล้วก็ถ้าคนไข้นะคะ มีภาวะที่เลือดเป็นพิษมากขึ้น ก็อาจจะต้องทำสัปดาห์หนึ่ง 2-3 ครั้งนะคะ ต่อมาการล้างไตทางผนังหน้าท้องก็คือการใส่น้ำยาล้างไตเข้าไปทางช่องท้องนะคะ โดยมีสายยางเนี่ยฝังไว้นะคะ แล้วก็คนไข้จะต้องทำเอง ดังนั้นคนไข้จะต้องเรียนรู้วิธีการ แล้วก็การส่งเสริมตนเองให้มีศักยภาพนะคะ แล้วก็รักษาความสะอาดถูกสุขลักษณะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆด้วยนะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อเพิ่มเติมนะคะ กลุ่มนี้คนไข้จะต้องมีภูมิต้านทานค่อนข้างดี แล้วก็สุขภาพค่อนข้างแข็งแรงซึ่งทำเองได้ ต่อมาก็คือการปลูกถ่ายไตนะคะ คือนำไตของคนอื่นมาใส่แทนไตเก่าของเราโดยตัดของเราทิ้งนะคะ ซึ่งข้อนี้ก็จะเป็นดุลพินิจในการพิจารณาในการรักษาของคุณหมอ และก็ต้องมีผู้บริจาคไตให้เราด้วย และไตก็ต้องเข้ากันกับเราด้วยนะคะ ส่วนอาหารก็ระวังนะคะ การทำงานของไตจะบกพร่องได้นะคะ ดังนั้นกลุ่มโปรตีนเราทานมากเกินไปก็ไม่ได้ค่ะ คาร์โบไฮเดรตก็ให้หลีกเลี่ยงน้ำตาล กลุ่มไขมันก็หลีกเลี่ยงกลุ่มไขมันอิ่มตัวจากพืชและสัตว์นะคะ กลุ่มโพแทสเซียมในไตวายระยะที่ 4 ที่ 5 เนี่ยโพแทสเซียมเกินอยู่แล้ว ดังนั้นต้องระวังก็คือหลีกเลี่ยงอาหารที่มีโพแทสเซียมสูง เช่นผักสีเขียวเข้ม กลุ่มบรอกโคลี มันฝรั่ง มะเขือเทศ หน่อไม้ฝรั่ง ฟักทองเนี่ยต้องหลีกเลี่ยง นะคะ ก็ฝากไว้นะคะว่ากิจกรรมต่างๆของร่างกายของเราเนี่ยเป็นส่วนสำคัญ ติดตามคลิปเต็มๆของเรื่องไตวายเรื้อรังและไตวายเฉียบพลันได้ที่ YouTube Hug Health and Herb นะคะ แล้วท่านก็จะได้คำตอบของสุขภาพที่ดีนะคะ ว่าจะต้องแก้ไขยังไงกับเรื่องไตวายค่ะ